ขึ้น ขึ้นน่ะ <laughs> จะกวน จะกวนพ่อควานกับพี่จุน ครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ที่ตอนเช้าๆนะครับ ปุ๊ เป็นไงวันนี้ คือเห่าแท้ ขึ้น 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 เฮ้ย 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 โอ้โหตด <laughs> อื้อหือ วันนี้ย้ายมาอยู่หน้าบ้านนะครับ ใต้ต้นมะค่าแต้ โฟกัสขาหลังครับคุณแม่ พุ่นน่ะ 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 เตะอีก ผมไม่ให้เตะ โอ้ ผมไม่ให้เตะ ผมไม่ให้เก็บ <laughs> เฮ้ย ปุ๊ พ่อควัน ไม่เสียอยู่ไส ไม่เสียอยู่ไส พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ <laughs> โอ้ แทงดินใส่เลย โอ้ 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 เออ แทงดินใส่เลย ก็มาดีครับ <laughs> ตกมันบ่นี่ อือ อือ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ อ่า สิบเจ็ด นะครับ ตุลาคมเนาะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ไม่แสอยู่ไสพี่จุน เอาไม่แสมาเบิ่ง ตีก้นเบิ่งจักเที่ยหนึ่ง ขึ้นน่ะ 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 อื้อ แทงดินใส่พี่จูนอีกวันนี้ อันนี้กำลังเก็บเปลือกไม้ออกนะครับ อื้อ อื้อ ตกมัน ตกมันแท้เลยบัดนี้ เมื่อเช้านะครับ เปรี้ยวเป้ายังนะครับ ยังแรงเลยนะครับเนี่ย <laughs> อื้อ อื้อ นี่ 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 ก็มาดิครับ มาดูพุง ดูพุงผม อื้อ อื้อ <laughs> หงายท้อง <laughs> หงายท้อง <laughs> หงายท้อง เอ้า อื้อ เอ้า ผู้ <laughs> เละเทะหมดเลยหลักเรา กวาดออกนะครับ บักอย่างดีเลยนะครับ กวาดออกบักอย่างดีเลย แต่บางเพิ่นเตะมา แม่อ้อยอยู่ทางนู้นนะครับ เออโอ้ย คือจิมาไกลแท้ สิเสียดบ่น้อเนี่ยมื้อนี้ <laughs> นี่ครับ ตอนเช้าๆก็จะห้าวๆนะครับ อารมณ์ดีอารมณ์ดีหน่อยนึง นี่ นี่ เอา <laughs> พอควานกวดออกหมดแล้ว ผมบ่ได้หยังเล่นเลยบัดนี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ก็มาดิครับ อือ อือ <laughs> ไม้จิ้มฟันน้อยๆเนี่ย นะครับซ่ามากครับพวกเนี้ย <laughs> เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ <laughs> มีอะไรให้ผมช่วยบ่ครับพี่ผู้บอก <laughs> ผู้ควาน ไปไกลๆเลยผู้ <laughs> โอเคนะครับ ไม่ห้าวแล้ว ขึ้นน่ะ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  <laughs> จะสี่ขวบแล้วนะครับ ก็ห้าวๆหน่อยนึง นี่ครับ ตอนเช้าๆก็ นี่แหละนะครับ ช่วยกันนะครับ กวาด พุพุพี่จูนนะครับพ่อควาน ตรงนี้นะครับ อ่า จะเป็นต้นไม้คู่นะครับ ต้นมะค่าแต้ เลือกถูได้ตามใจฉันเลยนะครับ เอ้า กอดเราบัดนี้ เอ้ย ให้พี่จูนกวาดก่อน <laughs> กอดไว้ <laughs> เอ้ย คันๆนะครับ <laughs> เบิ่ง คนหนึ่งกวด คนหนึ่งกอด เอ้าบัดนี้ <laughs> ดูสายตาเขา <laughs> นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นต้นไม้นะครับ คุณแม่โฟกัสที่ อ่า กิ่ง นะครับ มีแตนอยู่ด้วยรังหนึ่ง <laughs> เอ้า ผู้บอก อย่ามายุ่งกับผมนะ เออ ผมกวาดก่อน เอาผมกวาดก่อน <laughs> ผมจะช่วยพี่จูน <laughs> เอ้า <laughs> หยุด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  เดี๋ยวให้ ให้พี่จูนกวาดกันลูก อื้อหือนั่งรอแล้ว นั่งรอแล้ว <laughs> กอดคอมาเลยพี่บุ เดินแต่ก็ทำท่า <laughs> ยืนดีๆเบิ้งผู้ <laughs> อ่ะถูก้น ถูก้น โอ้โห แหนมตุ่มออกมาโชว์แต่เช้าเลยมื้อนี้ แทงต้นไม้อีก เออ